สวัสดีค่ะทุกคนทุกคนน่าจะเห็นกันแล้วนะคะ ว่ามีน้องบิกินี่ใหม่เข้ามาแล้วน้องน่ารักมากๆเลย แล้วของทุกอย่างในกล่องนะคะ ก็น่ารักทั้งหมดเลยมีชุดนี้นะคะ เป็นชุดกระโปรงเนาะน่ารักมาก แล้วก็มีมอไซค์มี เอ็ม โฟร์ แล้วที่สำคัญก็คือ มีชุดบิกินี่อันเนี้ยน่ารักมากๆเบนชอบมาก เพราะฉะนั้นวันนี้เบนต้องได้นะทุกคน ต่อมานะคะเป็นหมวกกันน็อกเนาะหมวกกันน็อกก็น่ารักมากๆ เป็นธีมแบบทะเลนะคะ แล้วก็มีเวกเตอร์ มีชุดสีชมพูอันนี้ ซึ่งชุดนี้เราจะได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดเราเปิดครบ ยี่สิบ กล่องเนาะ ไปค่ะ ไปเริ่มเปิดกันเลย สิบ กล่องแรกค่ะ บิกินี่ออกได้หน่อยนะ ขอได้เร็วๆบ้างเถอะรอบนี้ อ่า เปิดมาก็คือเป็นการันตีหมวกเนาะ ไปต่อค่ะ โอเค ได้ เอ็ม โฟร์ มาเนาะ แล้วก็อันนี้ต้องเป็นการันตีชุดแน่นอน โอเค บิกินี่ออกให้หน่อยเถอะนะ อยากได้ อยากได้มากๆจริงๆ อย่าให้หนูต้องหมดเยอะเลย โอ้โห แล้ว เอ็ม โฟร์ มาอีกแล้วทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว บิกินี่มาแล้ว กล่องที่ สามสิบ เอง สุดยอด เย้ ทุกคนวันนี้เราหมดไม่เยอะเนาะ เฮ้ย แต่ว่ายังไม่ได้ผมเลยอะ ถ้าเกิดเราเปิดถึง สี่สิบห้า กล่องเราจะได้การันตี เดี๋ยวไปลองเปิดดูว่าจะได้อะไร นี่ไง พอไม่มีการันตีมันก็จะเกลือแบบนี้ อันนี้ต้องได้ ต้องได้ของชมพูสักอย่างหนึ่งแหละ โอ้โห เอ็ม โฟร์ นางตัวดี เธอจะออกไม่พักแบบนี้ไม่ได้นะ แล้วทุกคนดูดิ หนูมี เอ็ม โฟร์ สี่กระบอกแล้วอะเกินไปมาก อ่ะ เราไปลองไปเปลี่ยนสีผมน้องตัวละครมา อืม ก็ได้อยู่นะทุกคน ลองไปเทียบกับทรงนี้ อ่ะฮะ ได้ ได้อยู่ ได้แหละ ยังไงวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย